เป็นไรอะตูนทำไมไม่เข้ารายการอะ
เครียดค่าไฟบานเลยอะ
เท่าไหร่อะ
20,000
ฮะ20,000ฮะ20,000
ใช่ 20,000
เอางี้เปลี่ยนมาใช้สปอตไลท์โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ดีกว่า ค่าไฟเป็นศูนย์ตัดค่าใช้จ่ายสปอตไลท์ออกไปเลย มีแบรนด์แนะนำแบรนด์นี้ราคาไม่แพงคุณภาพจัดเต็ม โคมไฟโซลาร์เซลล์ LED Sunelus ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายไม่ใช้ไฟฟ้าใช้แสงอาทิตย์ 100% จ่ายค่าไฟ 0 บาท แถมมีรับประกัน 1 ปีเต็ม สะดวกมากสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ LED Center Thailand หลอดไฟออนไลน์ใกล้บ้านคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมิตุกับแอดมิเดก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดบรรลือโลกของ LA Lakers ที่เกิดขึ้นระหว่างการ draft กว่า 5 ชั่วโมง ทั้ง draft รอบแรกแล้วก็รอบ 2 นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ ตูนจะมาเล่าภาพรวมของการ draft ที่เกิดขึ้นนะคะ ภาพรวมของนักกีฬาหน้าใหม่ให้เพื่อนได้รับฟังกัน รวมถึงค่ะเราจะมาคุยกันว่าทีมไหนเนี่ยเป็น the winner ค่ะ แล้วก็ทีมไหนเป็น the loser ในการ draft ครั้งนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้เช่นเคยค่ะ เราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จะได้ไม่ลืมกดไลค์ค่ะ กด sub ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ winner ก่อนเลยนะครับ เป็นทีมไหนไปไม่ได้ครับ นอกจากสิทธิ์ draft อันดับหนึ่งอย่าง Detroit Pistons ที่พวกเขาเนี่ยกว่าจะได้สิทธิ์
ค่ะ
draft อันดับหนึ่งแบบนี้นะครับ ครั้งสุดท้ายที่เคยเกิดขึ้นนั่นคือปี 1970 ตอนนั้นเนี่ยทีมเลือกบ๊อบเลเนียครับ หลังจากนั้นครับจนถึงวันนี้เนี่ยเพิ่งจะได้สิทธิ์ draft อันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้ถือว่านานมากๆ ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยครับ Piston เนี่ยเคยได้สิทธิ์ draft อันดับ2นะครับในปี 1981 พวกเขาเลือกไอเซโทมัสครับซึ่งไอเซโทมัสเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยเขาคือตำนานของทีม Piston อย่างแท้จริง พาทีมเนี่ยคว้าแชมป์ NBA ถึง 2 สมัยติดนะครับปี 89 กับปี 90 หลังจากนั้นเวลาผ่านไปนานครับเป็นปี 1994 เป็น Grant Hill เชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนที่ติดตามบาส NBA มาตั้งแต่ยุค 90 เนี่ยจะต้องจำ Grant Hill กันได้แน่นอนน้องๆ หลายๆ คนอาจจะไม่ทัน แต่ว่า Grant Hill เนี่ยช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเคยโดนเปรียบเทียบนะครับว่าจะเข้ามาเป็นไมเคิลจอร์แดนคนใหม่ น่าเสียดายนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยเจออาการบาดเจ็บเล่นงานครับมันก็เลยทำให้ศักยภาพในการเล่นเนี่ยไปไม่สุดในส่วนที่ Grant Hill เขาควรจะเป็นที่เหลือในการ draft ของ Piston เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับประปรายไปเรื่อยไม่ได้มีอะไรโดดเด่นไม่ได้มีใครที่ก้าวเข้ามาแล้วสร้างความโดดเด่นมหัศจรรย์ให้ในวงการบาส NBA ได้เลยครั้งนี้ครับถือว่าเป็นสิ่งที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ตัวของ cade cunningham เองนะครับที่บอกว่าน่าสนใจมากๆ นั่นเป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยประกาศเลยนะครับว่าเขารักเมือง detroit เขาก่อนที่เขาจะทำการ draft เนี่ยเขาได้พยายามศึกษานะครับมีการดูว่าคนท้องถิ่นเนี่ยเขาอยู่อาศัยกันเป็นยังไงฟังเพลงแบบไหนเจ้าตัวเนี่ยพยายามฟังเพลง
ค่ะ
พร้อมที่แบบอยากจะมาอยู่เมือง detroit อยากจะทำให้เมืองเมืองนี้เนี่ยบูมขึ้นมานะครับในวงการบาส NBA เรามาติดตามชมกันครับหายากมากๆครับ draft อันดับหนึ่งที่พร้อมที่จะไปอยู่กับเมืองแบบนี้เนี่ยดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับผู้เล่น
อืม
5 ตัวแรกยุคใหม่ของ Detroit Pistons เนี่ยน่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นอย่างคิลเลนเฮ cade cunningham ไอเซสจวตเจอร์มี่แกรนต์รวมถึงสดิกเบย์ครับ
ค่ะ โอ้โหจริงค่ะ
5 ตัวนี้นี่น่าสนใจมากๆครับถือว่าเป็นพลังอนาคตของ detroit Pistons เลย
ส่วน The Winner ทีมที่ 2 ค่ะ ตูนยกให้กับ Charlotte Hornets นะคะ ใน draft อันดับที่ 11 ค่ะ ตอนแรกเนี่ยยังคิดว่าเขาจะ draft เอาตัวเซนเตอร์อย่างคายโจนมาร่วมทีม แต่เมื่อการ์ดสายบุกอย่างเจมส์บุ๊กไนท์ยังคงว่างอยู่ค่ะ พวกเขาก็ไม่รอช้า คว้าตัวเจมส์บุ๊กไนท์ค่ะ เพื่อเข้ามาคอยเสริมการเล่นเกมบุกวงนอกนะคะ การเล่นเกมสวนกลับร่วมกับลาเมโลบอลที่เหลือเนี่ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับตัวเจมส์บุ๊กไนท์เองนะคะว่าจะสามารถแสดงผลงานได้มากน้อยแค่ไหน และในยามที่มีโอกาสลงทำการแข่งขันเนี่ยจะสามารถสร้างผลงานเพื่อได้รับความไว้วางใจจากโค้ชได้ไหม ยังไม่หมดค่ะ หลังจากนั้นนะคะชาร์ลอตฮอร์เนสเนี่ยเขาก็เดินหมากต่อค่ะ เทรดสิทธิ์ draft รอบแรกของตัวเองในอนาคตนะคะ เพื่อแลกกับสิทธิ์ draft อันดับที่ 19 ของนิวยอร์กนิกส์แล้วก็ draft เอาตัวคาร์ลโจนส์มาร่วมทีมนะคะ อย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการ frontcourt ที่เคลื่อนตัวได้ดีค่ะ วิ่งขึ้นลงเกมเร็วได้นะคะ แล้วก็สามารถเล่นเกมสวนกลับได้ค่ะ ที่เหลือเนี่ยก็คือพัฒนาการโพสต์วงใน และนี่ก็ถือว่าเป็นการเดินหมากที่ลงตัวแล้วก็ยอดเยี่ยมสำหรับชาร์ลอตฮอร์เนตส์ค่ะ
เราไปต่อที่ The Winner ทีมที่ 3 ครับ ส่วนตัวขอยกให้กับ Houston Rockets เพราะว่าเราเห็นความพยายามนะครับในการสร้างทีมจากการ draft ครั้งนี้ครับ พวกเขามีสิทธิ์ draft ทั้งหมด 4 สิทธิ์นะครับ อันดับ2เนี่ยแน่นอนพวกเขาเลือก jalen green ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ผิดคาดครับ เพราะว่า jalen green เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพนะครับที่ทีมเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่พวกเขาขาดเจมส์ฮาร์เดนไป ที่เหลือเราก็รอชมนะครับศักยภาพในการเล่นของ jalen green ครับว่าตัวของเขาเนี่ยจะก้าวขึ้นมาทดแทนในส่วนของเจมส์ฮาร์เดนได้มากน้อยแค่ไหน ได้เร็วแค่ไหนครับนี่คือสิ่งที่น่าติดตามสำหรับ jalen green ถัดไปครับพวกเขามีสิทธิ์ draft อันดับที่ 18 แต่ทางทีมตัดสินใจครับส่งสิทธิ์ draft รอบแรกนะครับในอนาคตที่ได้มาจากทีมอื่นเนี่ยติดต่อเจรจากับ OKC Thunder ครับขอขยับขึ้นไปครับเป็นอันดับที่ 16 และพวกเขาก็เลือกอัลเพเลนเซนกุลนะครับเซนเตอร์ชาวตุรกี คนนี้เนี่ยถือว่าเป็น MVP ในลีกตุรกีเลยครับตั้งแต่อายุ 18 นั่นหมายความว่าศักยภาพและพรสวรรค์ในการเล่นเนี่ยก็สูงส่งมากๆเป็นผู้เล่นชาวยุโรปที่น่าจะมีศักยภาพมากพอนะครับเข้ามาพัฒนาในการเล่น NBA ความเด่นของเซนกุลนี่คือการเล่นโพสต์วงในครับการที่ทีมเลือกเซนกุลเข้ามาแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาต้องการให้เล่นคู่กับ jalen green แบบนี้ครับไปยาวๆเลยคนหนึ่งวงนอกคนหนึ่งระยะกลาง แล้วก็มีวงในครบถ้วนไปหมด เท่านั้นยังไม่พอครับมีการเล่นเกมบุกแล้วต้องมีการเล่นเกมรับ พวกเขาใช้สิทธิ์ draft อันดับที่ 23เนี่ยครับเลือกอุสมานการูบ้าครับผู้เล่นทีมชาติสเปนเนี่ยครับถ้าเกิดเพื่อนๆคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนี่ยตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยกำลังต่อสู้อยู่ในกรุงโตเกียวนะครับประเทศญี่ปุ่นศึกโอลิมปิกเล่นให้กับทีมชาติสเปนเนี่ยครับข้อเด่นของเขาคือการเล่นเกมรับและก็การ rebound นะครับที่เหลือคือการพัฒนาการเล่นเกมบุก หลังจากนั้นไม่พอครับมีการเล่นเกมบุกที่ดี มีเกมรับที่โอเคและต้องมีวงนอกด้วย เขาใช้สิทธิ์ draft อันดับที่ 24 ครับ เลือกจอชคริสโตเฟอร์ครับ shooting guard จากแอริโซนาสเตทครับ แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยในภาพรวมยังต้องมีการพัฒนาอีกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดของจอชคริสโตเฟอร์นั่นก็คือเขายิง 3 คะแนนทำแต้มได้แน่นอนครับ พอมองภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเรามองเห็นอนาคตนะครับ แม้ว่าการสร้างทีมครั้งนี้ของ Houston Rockets เนี่ยยังคงต้องใช้เวลากว่าที่จะกลับเข้ามาสู่ในพื้นที่ Playoff ได้ แต่ถ้าเกิดแฟนๆ Houston Rockets เห็นการ draft ครั้งนี้ปุ๊บเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาก็มีความหวังครับ เพราะว่าเหล่านี้เนี่ยคือผู้เล่นที่มีพรสวรรค์และก็มีศักยภาพในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ที่เหลือเราก็มาติดตามชมกันครับว่าพวกเขาเนี่ยจะทำให้แฟนๆเนี่ยสมหวังได้เมื่อไหร่ครับ
และ winner ทีมต่อไปค่ะ นั่นก็คือ Orlando Magic ตัวเขาเองนะคะ ก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะ ว่าใน draft อันดับที่ 5 เนี่ยพวกเขาจะได้ Jalen Sugg แต่เมื่อ Jalen Sugg เนี่ยหลุดมาค่ะ อย่างไรเนี่ยก็ต้องเลือกนะคะ แม้ว่าทีมเนี่ยจะเต็มไปด้วยผู้เล่นตำแหน่งการ์ดก็ตามค่ะ หลักการเลือกง่ายๆค่ะ นั่นก็คือเลือก draft ที่ดีที่สุดเนี่ยเข้ามาร่วมทีมก่อนค่ะ แล้วในอนาคตจะเป็นอย่างไรค่อยว่ากันนะคะ Jalen Sugg เนี่ยค่ะสามารถเข้ามาช่วยคุมเกมถือบอลนะคะ สร้าง play ให้กับเพื่อนหรือว่าจะทำแต้มเองก็ได้ค่ะ ที่เหลือเนี่ยก็อยู่ที่การพัฒนาความเข้าใจค่ะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการเล่นต่างๆ และสำหรับ draft อันดับ 8 ค่ะ พวกเขาเลือกฟรางค์แวกเนอร์ปีกชาวเยอรมันค่ะ จากมิชิแกนวูฟเวอรีนน้องชายของโมแวกเนอร์ที่อยู่ทีมเดียวกันนั่นเองค่ะ เขาจะเป็นพี่น้องอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่เล่นอยู่ทีมเดียวกันค่ะ ถือว่า Orlando Magic เนี่ยได้ผู้เล่น 3 and D ค่ะ คือสามารถยิง 3 ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเล่นเกมรับก็ดีค่ะ และในส่วนของการ์ดเนี่ยที่ตอนนี้ในทีมเนี่ยมีอยู่เต็มไปหมดก็ขึ้นอยู่กับทางผู้บริหารของทีมแล้วนะคะ ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปในอนาคตค่ะ แต่การ draft ครั้งนี้ถือว่าทำได้ดีมาก
และ The Winner ทีมสุดท้ายนะครับเป็นทีมไหนไปไม่ได้ครับนั่นคือ Golden State Warrior ทีมที่มีแฟนๆบาสชาวไทยเนี่ยให้ความสนใจมากๆนะครับก่อนที่จะทำการ draft ครั้งนี้เนี่ยทีมของพวกเขาโดนจับตามองมากมายเลยครับว่าจะเอายังไงกับสิทธิ์ draft ที่มีอยู่นั่นคือสิทธิ์ draft อันดับ 7 สิทธิ์ draft อันดับที่ 14 จะไปยำรวมกับนักกีฬาที่มีอยู่ในทีม แล้วก็ไปเทรดหาผู้เล่นที่มีศักยภาพเข้ามาร่วมทีมหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยไม่สามารถหาดีลที่ลงตัวได้หรือผู้เล่นที่ต้องการเอาเข้ามาร่วมทีมเนี่ยยังไม่มีคำตอบใดๆก็ตาม สุดท้าย Golden State Warriors ก็ต้องทำการ draft เอง และเพื่อนๆดูครับในสิทธิ์ draft อันดับที่ 7 เนี่ยก็ต้องถือว่าเขาทำได้ดีนะครับเขาเลือกโจนาธานคูมิงกาตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าโจนาธานคูมิงกาเนี่ยจะตกมาถึงอันดับ 7 นะครับตอนแรกคิดว่า OKC Thunder จะเอาไปร่วมทีม เพราะว่าโจนาธานคูมิงกาเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่อายุยังไม่ถึง 19 ปีเลยนะครับกว่าจะ 19 เนี่ยก็คือช่วงเดือนตุลาคม เขาเหมาะกับทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมอย่าง OKC Thunder มากกว่าเพราะว่าทีมตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่า Golden State Warrior เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบจะมานั่งปั้นผู้เล่นแบบนี้ แต่ในเมื่อศักยภาพผู้เล่นพรสวรรค์แบบนี้เนี่ยหล่นมาอยู่ถึงอันดับ 7 เนี่ยยังไงก็ต้องคว้าไว้ก่อนครับ อย่างที่แอดมินตูนพูด เราไปต่อกันที่อันดับที่ 14 ครับ คนนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆ เขาเลือก shooting guard นะครับชื่อว่าโมเสสมูดี้ครับมูดี้นี่คือแบบพวกเจ้าอารมณ์อะไรแบบนี้ชื่อเขาจะจำง่ายครับมูดี้แต่คนนี้เนี่ยถือว่ามีศักยภาพนะครับในการเล่น 3 and D คล้ายๆกับเคลย์ทอมสันเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการเล่นเกมรับวงนอกเนี่ยคนนี้เนี่ยโดดเด่นมากๆ ส่วนตัวคิดว่าโมเสสมูดี้เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยน่าจะช่วยงาน Golden State Warrior ได้ทันทีเลยครับพัฒนาอีกหน่อยเนี่ยเขาจะเป็นกำลังเสริมชั้นยอดในอนาคต ทีนี้เรากลับมาในคำถามครับของ Golden State Warrior ว่าพวกเขาเนี่ยต้องการผู้เล่นแบบนี้จริง ๆ หรือเปล่า ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าส่วนตัวยังคงเชื่อครับ แล้วก็คิดว่าทาง Golden State Warrior เนี่ยไทม์ไลน์ของทีมพวกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่จะมาสร้างกระบวนการสร้างทีมแบบนี้ ไม่น่ามาปั้นผู้เล่นแบบนี้ เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ย
ค่ะ
มี Big Three ครับ Big Three ของพวกเขาคือ Stephen Curry Klay Thompson Draymond Green กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนับวันจะมีค่อยๆ ลงไปเรื่อยๆนะครับลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยทีมจะเสียเวลาไปไม่ได้ครับ พวกเขาต้องการคว้าแชมป์ให้เร็วที่สุดคำว่าเร็วที่สุดเนี่ยนั่นหมายความว่าในอนาคต 1 ใน 2 คนนี้ หรือว่า 2 คนทั้งคู่นี้เนี่ยอาจจะต้องมีการเทรดต่อไปก็เป็นไปได้ครับ ถ้าสมมุติว่า Golden State Warrior เนี่ยมีการตกลงมองหาผู้เล่นที่เขามองปุ๊บเนี่ยเอาเข้ามาปุ๊บ สามารถจะทำให้ Big Three ทั้ง 3 คนเนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์ได้มากกว่าปั้น 2 คนนี้ นี่คือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดให้แอดมินเลือกนะครับต้องเสีย 1 ใน 2 คนนี้ไปเนี่ยขอเลือกเก็บโมเสสมูดดี้เอาไว้ดีกว่า คนนี้เนี่ยอาจจะเป็น Steal of the Draft ก็เป็นไปได้นะครับคำว่า Steal of the Draft เนี่ยครับหมายความว่าเป็นนักกีฬาที่ไม่มีใครคิดครับว่าจะมีผลงานที่ดีโดดเด่นอะไรแบบนี้โมเสสมูดดี้เนี่ยน่าสนใจจริงๆครับ
ทีนี้เรามาดูในฝั่งของ loser กันบ้างค่ะ ที่เรียกว่าการ draft ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีผลดีกับทีมอะไรขนาดนั้น เริ่มกันที่ทีมแรกเลยค่ะ นั่นก็คือ OKC Thunder ใน draft อันดับที่ 6 นะคะ พวกเขาเลือกจอชกีดี้จากออสเตรเลียค่ะ ตอนแรกเนี่ยพวกเราก็ยังคิดว่าเขาน่าจะเลือกโจนาธานคูมิงกาอย่างที่แอดมินเอบอกนะคะ แต่แล้วก็กลายเป็นจอชกีดี้ค่ะ จอชกีดี้เนี่ยคือ rookie ยอดเยี่ยมของลีกออสเตรเลียนะคะ จะคล้ายๆกับลาเมโลบอลค่ะ เขามีการจ่ายบอลค่ะ และการเล่นเป็นทีมที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ OKC Thunder เนี่ยก็มีเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์อยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าเอาโจนาธานคูมิงกาเข้ามาพัฒนาเนี่ยค่ะ ดูแล้วเนี่ยศักยภาพน่าจะเข้ากับทีมได้ดีกว่าในระยะยาวอย่างแน่นอน ทีนี้ค่ะเรามารอดูกันนะคะว่าจอชกีดี้เนี่ยจะเข้ากับทีมได้มากแค่ไหน แล้วก็จะได้รับโอกาสในการลงทำการแข่งขันเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ส่วนนี้น่าติดตามมากเลยค่ะ
เราไปต่อที่ทีมต่อไปนะครับที่ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะโอเคสักเท่าไหร่ครับ นั่นคือ Sacramento Kings ครับในสิทธิ์ draft อันดับที่ 9 พวกเขาเลือก Davion Mitchell นะครับ Davion Mitchell เนี่ยถือว่าเป็นการ์ดสายรับนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยพวกเราสองคนเคยบอกว่าเขาคือผู้เล่นตำแหน่งการ์ดที่มีการเล่นเกมรับดีที่สุดใน draft class ปีนี้นะครับ แต่ทำไมถึงบอกว่าไม่ดี ที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าเดวิออนมิเชลเนี่ยเขาไม่เก่งนะครับ แต่ทีม Sacramento Kings มี backcourt ที่ดีอยู่แล้วถึง 2 คน อนาคตไกลมากมาย อายุก็ยังน้อยอยู่ครับ นั่นคือ De'Aaron Fox กับ Tyrese Haliburton ทั้ง 2 คนนี้เนี่ยถือว่ามีศักยภาพและก็เป็นอนาคตหลักๆ เลยนะครับของ Sacramento Kings ทำไมทาง Sacramento Kings ถึงไม่เลือกเจมส์บุ๊กไนท์ทั้งๆที่มีโอกาส เจมส์บุ๊กไนท์เนี่ยส่วนตัวมองว่าเขาน่าจะเข้ามาทดแทนบัดดี้ฮิลได้เป็นอย่างดีเลยครับว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการเล่นเกมรับพัฒนาต่อเนื่องต่อไปได้เรื่อยๆเลย ในขณะที่ทางทีม Sacramento Kings เองเนี่ยสามารถเอาตัวบัดดี้ฮิลเนี่ยแหละครับไปแลกหาสิ่งดีๆเข้ามาในอนาคตก็เป็นไปได้ เพราะว่าตัวของบัดดี้ฮิลนะครับย้อนกลับไปถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้เนี่ยพวกเราเคยเห็นความไม่พอใจนะครับของตัวบัดดี้ฮิลกับโค้ชลุควอลตันทั้งสองคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยจอยกันสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดทีมได้ตัวเจมส์บุ๊กไนท์มาแบบนี้เนี่ยพวกเขาเหมือนมีบัดดี้ฮิลในอนาคตเนี่ยครับค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆ ร่วมกับดีแอรอนฟ็อกร่วมกับไทริสแฮร์ริเบอร์ตันอะไรแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ Sacramento Kings น่าจะทำแต่เขาคิดไม่ตรงกับแอดมินผู้บริหารของเขาอาจจะเก่งกว่าแอดมินก็เป็นไปได้ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อ แต่ตัวของดีวิออนมิเชลเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรับดีมากๆนะครับ เพื่อนๆลองติดตามชมดูครับ คนนี้น่าสนใจจริงๆ
ทีนี้ค่ะเราไปต่อกันที่ loser ทีมต่อไปนะคะ นั่นก็คือ New York Knicks ค่ะ ตูนว่าค่ะในการ draft ครั้งนี้เขาอาจจะเดินหมากผิดก็เป็นได้นะคะ พวกเขาเนี่ยมี draft อยู่ 2 สิทธิ์นะคะ นั่นก็คือสิทธิ์ draft อันดับที่ 19 แล้วก็สิทธิ์ draft อันดับที่ 21 ค่ะ สิทธิ์ draft อันดับที่ 19 เนี่ยนะคะเขาเอาไปเทรดกับ Charlotte Hornets ค่ะ เพื่อแลกสิทธิ์ draft รอบแรกในอนาคตมา ดังนั้นเนี่ยปีนี้สิทธิ์ draft อันดับที่ 19 เนี่ยก็คือไม่ได้เลือกนะคะ แล้วก็จะเหลือสิทธิ์ draft อันดับที่ 21 ค่ะ เขาก็เอาไปเทรดแลกกับ LA Clippers ค่ะ แลกเป็นสิทธิ์ draft อันดับที่ 25 พ่วงกับสิทธิ์ draft รอบ 2 มา สิทธิ์ draft อันดับที่ 25 ของ New York Knicks ที่ได้มาจาก LA Clippers ค่ะ เขาก็เลือก Quentin Grimes ค่ะ ตัวแม่น 3 คะแนนค่ะ ดูแล้วเนี่ยเขาอาจจะดีกว่าที่พวกเราคิดก็เป็นได้นะคะ แต่ตูนว่าค่ะ หากจะมีการเทรดลักษณะแบบนี้ทาง New York Knicks เนี่ยน่าจะตัดสินใจเลือก draft ของตัวเองค่ะ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ยำรวมกันค่ะ แล้วก็ขยับสิทธิ์ draft ขึ้นไม่ใช่ขยับสิทธิ์ draft ลงแบบนี้
สุดท้ายครับไม่พูดถึงไม่ได้ เชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนที่เป็นแฟนบาสเนี่ยจะต้องประหลาดใจครับ กับซานแอนโทนิโอสเปอร์กับสิทธิ์ draft อันดับที่ 12 พวกเขาเลือกจอชัว primo ครับชาวแคนาดา สื่อเนี่ยไม่มีใครคาดคิดเลยนะครับว่า primo เนี่ยจะขึ้นมาถึงอันดับ 12 ได้แบบนี้ เขาคือนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดนะครับในการ draft ครั้งนี้ กว่าที่จะอายุ 19 ปีเต็มเนี่ยก็ปาเข้าไปเกือบคริสต์มาสแล้วครับ น้องๆ หลายๆ คนอาจจะไม่เข้าใจครับกฎของ NBA ในปัจจุบันนี้เกี่ยวกับการ draft เนี่ยนักกีฬาจะต้องมีอายุ 19 ปีเต็มนะครับในปีปฏิทินการ draft นั่นหมายความว่าในวันที่ draft เนี่ยโอเคยังไม่
ค่ะ
19 เต็มไม่เป็นไร แต่ก่อนจะสิ้นปีเนี่ยต้อง 19 ปีบริบูรณ์เต็มๆเลยนะครับถึงจะมีสิทธิ์ทำการ draft ได้ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยในอนาคตทาง NBA เนี่ยเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับย้อนกลับไปใช้ในสมัยก่อนครับจบจากมัธยมเนี่ยสามารถเข้าสู่ NBA ได้ไม่ว่าจะเป็นอย่างโคบี้ไบรอันเลบรอนเจมส์ดไวท์ฮาวเวิร์ดเควินการ์เน็ตแบบนี้ครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อ แต่ณตอนนี้ยังคงใช้กฎแบบเดิม กลับมาที่ซานแอนโทนิโอสเปอร์ครับตอนแรกเนี่ยพวกเราก็คิดว่าเขาจะเลือกปีกตัวแม่นนะครับอย่างโครีคริสเปิร์ตหรือจะเป็นปีกตัวใหญ่ครับอย่างไอเซแจ็กสันแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ครับ กลับมาเลือกจอชัว primo แบบนี้ ทั้งที่ทีมของพวกเขาเนี่ยมีbackcourt ที่ค่อนข้างโอเคมากๆแล้วครับ อย่างเดชอนเต้เมอร์เร่แบบนี้หรือจะเป็นเดริกไวท์รวมไปถึงเคลดอนจอห์นสันครับ สามารถยืนได้ทั้งปีก ยืนได้ทั้งการ์ดการที่เขาเอา primo เข้ามาแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่ากระบวนการสร้างพัฒนาตัวของ primo เนี่ยยังคงต้องใช้เวลาครับอย่างน้อย
ค่ะ
2-3 ปีแน่นอน การเอาเข้ามาอาจจะยังไม่ได้เห็นเขาใช้งานอะไรมากมาย ถ้าเกิดเกมไม่ชนะขาดจริง ๆ หรือว่าแพ้ขาดจริง ๆ เราอาจจะไม่ได้เห็นโอกาสในการลงสนามของ primo ก็เป็นไปได้นะครับดีไม่ดีอาจจะต้องไปหาประสบการณ์ในการเล่นที่ G League ก็เป็นไปได้ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของซานแอนโทนิโอสเปอร์นั่นก็คือกระบวนการพัฒนาผู้เล่นของทีมพวกเขาเนี่ยอยู่ในหัวแถวมากๆครับของลีก เราเห็นตัวอย่างมากมายเลยครับโค้ชป๊อปเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมาได้เป็นอย่างดี ดังนั้นครับก็ต้องภาวนากันต่อไปครับเราก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับว่าซานแอนโทนิโอสเปอร์เนี่ยกระบวนการพัฒนาของ primo นี้เนี่ยจะเป็นอย่างที่แฟนๆคาดคิดหรือเปล่า จะเอามาใช้งานจะเอามาช่วยงานได้มากน้อยแค่ไหน และก็เมื่อไหร่เนี่ยต้องมาติดตามชมกันต่อไปครับ
เหล่านี้ค่ะคือ winner แล้วก็ loser บางส่วนนะคะ ในการ draft ที่ผ่านมาค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ G ในของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ